สวัสดีพี่
อ้าว
อุ้ย
สวัสดีครับ
ตกใจ
รุ่นนี้ครับคุณพี่
พอดี เดี๋ยวที่ผมต้องบอกว่าผมจะมา
ไปเลยไปเลยไปนี่
ซื้อ
ไปเลยให้มันไปเดี๋ยวมันไปเองไม่ต้องไปอะไรมันจะ
สนใจซื้อรถ นะ
เอาแค่มุกนั้นเอง
อ่ะ
ทำไม
นะเดี๋ยวให้ผมพูดก่อน
เอาแค่มุกเองอย่าไปฝามปล่อยมันตัดไปเลยอย่าไปตัดมุก
พี่ทำอะไรหรอ ทำนามั้ง
ไปเทคทู
สวัสดีพี่
อ้าวสวัสดีครับพี่
อุ้ย พอดีผมสนใจที่จะซื้อรถอะรถมือสองเอาไปใช้สักคันหนึ่ง
พี่มาถูกทางแล้ว ของผมเนี่ย รถแบบนี้พี่เคาะดูดิ มือหนึ่ง
โอ้โห ยังไม่มีชนเลยชิ้นเนี่ย
ขับมือหนึ่งแต่อีกมืออะ หิ้วประตูไว้ พูดเล่นแหม
ตลกแล้วพี่เนี่ย
เอ้ยไม่ตลกอ่ะ มันโก้รุ่นนี้นะ มีประสบการณ์มา10 กว่าปี พอขับออกจากกรุงเทพไปอ่ะ ไปที่มุกดาหาร
อืม
ถึงสระบุรีคนในรถตายหมดเลย ยางมันแตกเลยตายหมดเลย สนใจไหม ไม่พี่ทำหน้าอย่างเงี้ย เขาก็ตายแต่พี่ซื้อไปพี่อาจจะไม่ตายก็ได้ ไม่เอานี่งั้นเนี่ยรุ่นนี้ดีกว่า กระบะรุ่นนี้ ตัวท็อปเลย ดูดิตัวท็อป อันนี้นั่งได้7 ที่นั่ง วันนั้นไป6 คน ชนเสาไฟฟ้า ตายหมดเลย ตายหมด6 คนเลยอะชนเสาไฟฟ้ามันไม่เกี่ยวกับรถอะ พี่เอาไหม เอา แต่พี่พี่ไม่ชอบนะนู่นคันนู้นไหม นู่นอะ
โอ้โห
นี่ มันยังแข็งแต่ว่า6 คนตายหมดนี่คันนี้ นี่ ไปคนเดียว ขับไปถึงลำลูกกา คนขับก็ได้นอกจาก กระจก ไปตายข้างล่าง ไม่ผมขายแบบถูกๆกันเองเท่าไหร่ ผมขายแค่30,000
30,000ไม่เอาถ้าอย่างนี้
แหมมีช้อยเลือก
เอา
คันนู้น
ไหนอีกอะ
นี่ รถเก๋ง
เออคันนี้น่าสนน่าสน
โดเรมอน โดเรมอน
อืม น่าสนนะ
หลวงพี่ดูดิ นี่ประตูเปิดได้ด้วย
เออ
ปิดได้ด้วยปึ้ง
เออ อืม นี่แหละนี่แหละต้องการอย่างเงี้ย
ปึ้งอย่างนี้
นี่แหละโอ้โหต้องการเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันดึงมานะ โอ้ คันนี้นะมันปาฏิหาริย์มีเยอะ
แล้วเจ้าของเขาขายไหมเนี่ย
ขาย
แล้วเจ้าของเขาอยู่ไหนอะเนี่ย
กูนี่ไง
เนี่ยนะ สภาพอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
อ๋ออันนี้ไปชนเสาไฟฟ้า
คันเนี้ย
และข้างบนเนี้ยไปชน ตอหม้อ แล้วอันนี้ ไปชน อะไรก็ไม่รู้ว่าเป็น
โอ้โห
ขวางกันหาปะ
มัน สุสาน หรือที่ขายรถเนี่ย
มันมีประสบการณ์
โอ้โห ถ้าอย่างนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ว่าไม่เอาแล้ว
นี่
ไม่ไหวไม่ไหว
ชนที่ฆ่าแต่ เกิดพี่เอาไปพี่อาจจะไม่ตายก็ได้
ไม่เอาไม่เอาดูเนี่ยสภาพเนี่ยผมชอบรุ่นนี้มากเลยอะ
เอาไปดิ
แต่ประสบการณ์ผมไม่ต้องการประสบการณ์อย่างนี้
5,000
เนี่ย สภาพอย่างเงี้ยนะเจ้าของรถ
ไม่ 5,000
ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้ว
เขาเดี๋ยว ขอเบิกหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วไม่เอา มันสุสานรถรู้ว่าขายรถมือสองเนี่ยไปแล้ว
นี่ คนไทยนิสัยอย่างเงี้ย แค่ชนเล็กๆน้อยๆมึงก็กลัวทำไม กูมา 3-4 คันแล้วกูยังไม่ตาย คันนี้เกือบตายแต่ว่าแม่งเจ็บ โอ้โห จะขายให้ใครดีวะ เฮ้ยตีเพชรอยู่ไหมขายให้สัก20 บาทเอ้ย 2,000 ก็พอ รถมันยังดีนะเว้ยโดเรมอน จ๋า เฮ้ย เฮ้ยมีเขย่าด้วยเว้ย ใจเย็นใจเย็น แค่นี้กูยังหลอนพอแล้ว พี่ถ้าเกิดว่าสนใจอะไรนะ วันหลังมาใหม่นะมีรุ่นใหม่ อันนั้นตาย10 คัน รถตู้ตาย13 คันมาจาก มุกดาหาร แม่งมาตายตรงโคราชอ่ะ13 คันเอาป่ะรถตู้ รถดีๆแม่งก็ไม่เอา แม่งเซ็งเป็ดเลยกู มันจะขายให้ใครวะ คนเราช่วยกันหน่อยดิ ผมว่าผมเลิกขายรถดีกว่าปะ ไปขายกล้วยทอดดีกว่า ไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว ขายรถก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออก เดี๋ยวเผาทิ้งหมดเลย